ประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะ ถ้าประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงฉันกับอภิน
บริเวณชั้นล่างนะครับ
คุณต่างหากที่ควรจะระวังตัวไม่ใช่ฉัน
เกมรักทรยศพุธพฤหัสบดี 20:30
จะมี
น.ดูทีวีกด
พื้นที่
33 ดูมือถือกด3 plus ปิดเกมรักจบเกมทรยศกับกิจกรรม End เกมทรยศปิดโรงดูตอนจบพร้อมกันเพียงลงทะเบียนในลิงก์กิจกรรมผ่าน
ทานข้าวนะครับเราก็จัดวางโต๊ะทานข้าวไว้
Facebook CSR Thailand พร้อม
มีห้องเก็บของนะครับเดิมเป็นห้องน้ำ
ว่า เข้าร่วมกิจกรรมนี้ผู้โชคดี 85 คนที่โดนใจจะได้รับสิทธิ์เข้าชมตอนจบเกมรักทรยศ
เราได้ย้ายห้องน้ำไปไว้ด้านหลัง หนึ่งห้องครัวนะครับ ตรงนี้เป็นบริเวณที่ตั้ง เครื่องซักผ้านะครับ นี่คือห้องน้ำที่เราย้ายมาอยู่ด้าน ท้ายบ้านนะครับจากเดิมที่อยู่ตรงกลางบ้าน